เทศบาลนครแม่สอดออกหน่วยรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าแก่สัตว์เลี้ยงในชุมชนดอนชัยค่ะ
ที่ชุมชนดอนชัยเขตเทศบาลนครแม่สอด คณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดโดยดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายให้นายธีรยุทธ์ฉันติกุลรองนายกเทศมนตรี สั่งการให้นายเฉลิมเกียรติปัญญาสว่าง ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลนครแม่สอด จัดเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ออกหน่วยรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสัตว์เลี้ยง พร้อมรับลงทะเบียนสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในชุมชนดอนชัย เขตเทศบาลนครแม่สอด ด้วยทางเทศบาลนครแม่สอดโดย ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอดได้จัดทำโครงการ สัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัย จากโรคพิษสุนัขบ้า ตามปณิธานศาสตราจารย์ดรสมเด็จ พระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของเทศบาลนครแม่สอด เพื่อขับเคลื่อนดำเนินงานการสร้างพื้นที่ปลอดภัย จากโรคพิษสุนัขบ้า ให้มีประสิทธิภาพ และเป็นไปตามวิสัยทัศน์ของแผนยุทธศาสตร์ที่จะกำจัดโรคพิษสุนัขบ้า ให้หมดไปจากประเทศไทย ซึ่งทางเจ้าของสัตว์เลี้ยง สามารถนำสัตว์เลี้ยงสุนัขและแมว มารับฉีดวัคซีนและขึ้นทะเบียนสัตว์เลี้ยงได้ตามวันเวลา และสถานที่ที่กำหนด ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ณ ที่ทำการชุมชนสักทอง วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ที่ทำการชุมชนตาลเดี่ยว วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ที่ทำการชุมชนสองแควหนึ่ง วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ณ ที่ทำการชุมชนสองแควสอง วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ที่ทำการชุมชนอิสลาม วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ที่ทำการชุมชนชุมพลพัฒนา วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ที่ทำการชุมชนอินทรคีรี วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ที่ทำการชุมชนร่วมใจ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ที่ทำการชุมชนบัวคูณ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ณ ที่ทำการชุมชนบ้านทุ่ง และในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ที่ทำการชุมชนประชารักษ์ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า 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 สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม สอง ในวันและเวลาราชการ